ค่ะ
จียอนครับ
ต้องเป็นภาษาเกาหลีไหมเวลาถามนี้ต้องเป็นภาษาเกาหลีไหมเดี๋ยวให้พี่หอยถามเป็นภาษาเกาหลี
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะ
นางยอง
โหนางยองชื่อเหมือนน้ำตกเลยเนาะ
น้ำตกอะไรฮะ
นางยอง ไปที่น้ำตกนางยองกัน
อันยอง
อันยอง
อาจิงเราก็มาแค่นี้กันเนาะ
ไม่เหมือนเกาหลีเหมือนกะเหรี่ยง
ไม่อยากให้แฟนสะสมอะไรคะจี
ไม่อยากให้สะสมความเครียดค่ะ
อ๋อ
ใช่อยากให้เขาอารมณ์ดี อยากให้หัวเราะเยอะๆ
แล้วปกติเขาอารมณ์ดีไหม
อารมณ์ดีเพราะว่าหนูขำเยอะ
ตักมึงมานั่งนี่
ก็จียอนเป็นแบบนี้รออีกนิดนึงลูก กฎหมายกัญชาจะผ่านแล้วลูก
เนี่ยหนูก็รอให้มันผ่านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอยากลองด้วย
แต่ถ้ารอไม่ไหวไปเลยค่ะ แบบมีแบบออร์แกนิกที่บ้านพี่เชา
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลย
ใบไม้ร่าเริง
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมอีกคน
โอ้ยคุณเป็นลูกชายหมอเสงเหรอคะ
ใช่ครับชื่อหมอเคลงฮะ
รวมกันเป็น
เสงเคลงครับ
โอ้ยขอบคุณให้ดูโอ้ยตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยพี่หอยนั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยไม่ได้อะไรเลย
จริงเหรอ
พี่เชานี่คือแบบเอ้ย
ไหลลื่น
มาแก้เคล็ดเลยไหลลื่นเลยโอเคเลยหัวท้าย
ตายแล้ว
เยี่ยม
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ผมนั่งแล้วไม่ได้
เทปที่แล้วนะปูกันไปใหญ่มากแล้วแบบออกมากูเผ็ดอะไรไม่รู้ว่า
จังหวะ
แผ่วมาแผ่ว
มาแผ่ว
หุ้นกำลังขึ้นเลยอ่ะ
แล้วดูซิว่าเปลี่ยนเก้าอี้แล้วจะดีขึ้นไหมพี่หอยคำถามเดียวกับจียอนเลยค่ะ
ครับ
โอ้เปลี่ยนเก้าอี้จะดีไหมจะพากูไปด้วยสิ
ออกสองเลย
กูเหยียบไกลๆดีกว่า
ตรงเก้าอี้อย่างนั้นมันอาจจะเป็นอาถรรพ์
อย่านะอย่าเข้ามานะ
ไม่อยากให้สะสมสแตมป์ครับ
ทำไมอะ
เพราะเดี๋ยวทางค่ายเพลงจะไม่มีคนแต่งเพลงครับ
ไว้
นี่ขยะขนาด
เอาตรงๆกูคิดไม่ทัน
เนี่ยเดี๋ยวแล้วตอนเขาบีบอ่ะก็แหลบหลับไงพอเราปลุกก็บอกว่าหลับตาพักตาแต่ฟังอยู่พี่หอยเขาบีบเนี่ยมาคิดฟังอยู่พี่หอย
เอาตรงๆเมื่อกี้ถามไงเฮ้ยตักเดี๋ยวคำถามอะอะไรวะตั๊กก็บอกว่าไม่อยากให้ติดอะไร เราก็คิดไปทางติดอะไรแล้วอะ
ไอ้ติดอะไรในวันอาทิตย์ อันนี้วันเสาร์
เอ้ากูคิดเกินไปพรุ่งนี้แล้วเหรอเนี่ย
โหพ่อคุณขยันเกินกว่าเหตุ
แม่ไม่อยากให้ผัวแม่สะสมขวดพลาสติก
ทำไมคะ
เพราะว่าเวลาผัวแม่เนี่ยไปมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยนะมันชอบเอาขวดพลาสติกกลับมาวางไว้บนหัวเตียงหนึ่งใบ หนึ่งคนก็หนึ่งใบหนึ่งคนก็หนึ่งใบเดือนที่แล้วเนี่ยแม่เก็บขายได้20,000 กว่าบาทนะลูก
เนี่ยไม่ยอมศึกษาอยู่ใกล้ๆกัน
ใครเข้าสิงคุณคะเนี่ย
ผมอยากจะบอกเหลือเกินคุณผู้ชม
ค่ะ
คนที่จะออกมาต่อจากนี้ไป
คุณคะ
เขาคือแชมป์ใหม่
โอ้ตายแล้ว
คำขวัญประจำใจแชมป์
เดี๋ยว ตอนแรกนึกว่าใครเข้าสิงคุณ นี่คุณกดดันเหรอคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเขาอยู่ฝั่งดิฉันขนาดดิฉันเป็นคนไทยแท้ๆยังอ่านยากอ่านเย็นพ่อเอ้ยแม่เอ้ยอ่ะกราบเรียนเชิญนายฝรั่งค่ะ
เรามาพบกับคำขวัญประจำใจสามีแชมป์
เดี๋ยวก่อนกี่เทคคิดว่ากี่เทค เฮ้ยกี่เทคเอากี่เทค
ระดับวิลลี่ take เดียว
กี่ take
take เดียว
take เดียว
คำขวัญประจำ
เอาดิ take สอง take สอง take สองเอาดิเอาดิเอา
คำขวัญประจำใจสามีแชมป์ก็คือ ของโปรดเมียไม่ใช่ปลาปูหรือหมูหมึก แต่เป็นกุ้งบักอวบอุยอุย
คุณวิลลี่
จ๋า
ครอบครัวเราภูมิใจกับคุณ คุณสอบเกรดแพทชนะแล้ว โอ้ยดีนะที่ไม่ได้ไปสอบที่วัดสิงห์
ภรรยาใครนะครับ อยากให้สามีสะสมกรมธรรม์ประกันชีวิต
โอ้โห
เผื่อว่าใครเป็นอะไรไปภรรยาก็จะได้เต็มๆไป เข้าใจไหมฮะ อย่าว่าแต่อะไรเลยบ้านผมนี่ผมทำกรมธรรม์ประกันชีวิตไว้ ผมแค่ฮัทใช่เมียยิ้ม คิดอะไรไม่รู้แค่จามเฉย
เวลาคุณลองฮัทใช่ใหม่แล้วผมเป็นเยลลี่นะ
ๆเฮ้ยใช่
อุ้ยเล่มไหนวะเนี่ย
อยากมีรักครั้งใหม่กับพี่เชาเชา
เขาเล็งเชาเชาปุ๊บเห็นครั้งแรกเขาบอกเฮ้ย กุ้งเธอไปเถอะฉันเล็งเชาเชาแล้ว
อ๋อเหรอ
นะฮะ
น้องไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่พูดกับพี่แบบนี้นะครับ
ต้องพูดตรงๆ
ถ้าคบกับเขาแล้วไม่เอาไหนมาลองคบกับพี่ไหมที่ไหนก็เอา
ไอ้คำคมนี่เยอะมากนะ
เนี่ยวันนี้มาถึงปุ๊บก็มีผู้หญิงมาตามตื้อเลยนะพี่เชาอ่ะ
แน่นอนเป๊กกี้เห็นใช่ไหม
ใช่สาวยาคูบอกพี่ซื้อไหน
เมื่อวันนี้ก็สุภาพบุรุษเหลือเกินขี่มอไซค์มานั่งกินข้าวด้วยจนอุ๋ยเนี่ยต้องแบบจับมือของกุ้งไปวางบนมือของอุ๋ย
ไม่แต่เขาสุภาพจริงๆค่ะสุภาพ
เขาไม่มีแตะเลย
ถ้าจะได้ใกล้ชิดก็น่าจะเป็นตอนขี่มอเตอร์ไซค์มากกว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์
ตอนมอเตอร์ไซค์ก็ได้ให้กอดนะฮะพี่ขับรถยนต์นี่จอดได้เลยนะครับ
เชาเอามาจากไหนเยอะแยะ
เป็นที่เก้าอี้พี่หอยพี่ลองมานั่งดูเดี๋ยวพี่ก็คิดออก
พอนั่งเก้าอี้ใหม่ปุ๊บเอาเลย
อยู่ที่
ว่ามา
คนจนอย่างพี่ ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
แล้วไงอีก
จะไปสามารถบังคับชาวมันไม่ใช่เก้าอี้
เป็นที่เก้าอี้
มันเป็นที่กูเนี่ย
เดี๋ยวพี่หอยไปนั่งเดี๋ยวผมนั่งปุ๊บนี่มาปั๊บเลย
น้อย
ปุ๊บน้องครับรถยนต์วิ่งยังมีวันจอดแต่หัวใจพี่เดินหน้าตลอดไม่มีวันจอดนะจ๊ะที่รัก
ได้แล้ว
มา
มาร
ถไฟยังมีราง กระถางก็มีดิน ครับ
เก้าอี้พี่
อีกนิดอีกนิดจะได้ละ
ไม่ใช่เก้าอี้ละ
เป็นที่อะไร
เป็นที่กู คือจริงๆแล้วผมอิจฉาว่ะอิจฉาแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นแบบว่าความรักแบบนี้
พี่หอยไม่มีตูดเหรอคะ
พี่หอยไม่มีตูดเหรอครับมันแบนมากใช่ไหม
ชิยอนอย่างเดียวคือพี่จะขี้ยังไงเท่านั้นเอง พี่มีแต่ของพี่เล็กเท่านั้นเองอยากเห็นแบบใหญ่ๆไหมตักยืน
เจอกันยังไงคะคู่นี้
ก็เจอกันในแอป Tinder ครับ
เหมือนกับถ้าเราถูกใจกันเท่านั้นนะคะเราถึงจะ
ได้
คุยกันได้
เอาโทษฮะสะกดยังไงฮะอยากเจอ
Tinder
จริงๆนะพี่ผัดเขาเล่นแอปนี้เขาได้คู่ไปนานแล้วพี่ผัดไปติดเล่นแอปอะไรอยู่
แอปดินโด
ดินโด
เห็นอย่างนี้เวลาแบบคุมทีมฟุตซอลแบบหนูชอบเขามากหนูอยากให้เขาแบบ
ยังไง
มีเหงื่อมีเหงื่อ
ลงเฮ้ยเฮ้ยลงได้ดิได้ดิยืดทำไม
ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อไม่จริงอ่ะไม่จริง
ลองดูสั่ง
ไหนไหนอะไรเงี้ยนะสั่งเด็กพูดแต่กว่าจะออกจากปาก
หอย
เดินเดินบีบบีบบีบ
บีบพื้นที่บีบแย่งลูก
บีบพื้นที่ครูฮะผมไม่รู้ คนบ้าอะไรอ้าวเดินต้นบีบบีบกูไม่ใช่หมอนวดแผนโบราณ
ใช่ไง